พบกันคือเก่าเมืนเอนี่ไม้เด็ดมืนอนง,งูเนาะไม้เด็ดงูเขาใชมาใส่เป็นเนื้ออ่ำอ่อนเนาะไม้เด็ดได้ทงไห้ทงหนาบรรยากาศเดดาย็นดีไร่เมือนเบิ้งมืนอนนี่คือเปอ็นตาไร่เมือนเริ่มเลยเนาะัหต้องเดินเล๋อ,ลอ,อจัดก,การเลยจริงแล้วนใช่เนาะ นื้อกนนีอืมะรตอนสามาลุนกันเบิ้งคือเกาอีูเนาะวันบัวด่าก็เลยมาใส่ไม้เหมือนมีเป็นห้ามอ่อนแล้รก็ข้นในามมันเป็นปั่นเนาะ อเออหันละนไม้เดดมันไม้เดดฝรั่งมันมาโตเบสในนี้นดแดดอะไนกลุ่มมังกรใหญ่น่นสาแขนกุ่มพลอยมันฮนะชิมาลากุ้งพอยกลุ่มอกุ่มมังกรกุ้งไม่น่ะ

เบิ่งมือเป็นตอนสาวจะลงเบิ่งมากขึ้นหน่องเนาะนี่ละวิธีใสงูเนาะใสลงมันจมเลยเราใสงูนิย่อยเลยใสเบ็ดเลดเอาเลยนี่ก็จานขบมันใสเนาะเอาไป ขไปติดตามเพจน้อมีคนคนบานนอือเวียดด้ยนะโอ้นี่คนคไกลบ้านนาะพีสเนาะเพจเป็นอะไรก็ยูทูบมันกำลังเห็ดเพจเห็ดยูทูบนอนเดียวน้เนี่ยอูป่าบวนาเนาอพี่น้องเรียกบุกเเเก Ừ. à, mà lo luồn gan bơn gì mà yên, này là Yu Pa, Yu Long, Tham Saad, nó, thung hay thung nà, quàng lái thung hay thung nà này, à, bán không? ป่าป,าปามุยน,นี่นะปามุนะพี่น้องไม้เด็ดนี <my dead. S 3> ่นี่ไม้เด็ดปามุษแล้วห่อบอนีหอบทุงบสทุงนออเมือรบกันไหม